หลวงปู่ครับ ไอ้รายชื่อบางสกุล ตายเนี่ยถ้าเราบางสกุลเขาแล้วเราเอาไปเผากระดาษแต่บางสกุลเป็นเนี่ยเราจดใส่สมุดเก็บไปหรือว่าเอาไปเผาได้อะโอ้สุขภาพฝากตัวไปสิหลวงปู่
โอ้ก็เผาไปหมดแล้วจ้ะแล้วมันจะลก
เผาเลย
เออเพราะว่าไอ้เป็นเดี๋ยวมันก็ตาย เออ เพราะว่าทำไม่เป็นแล้วเอาไปเผาแสดงว่าเราได้ตายไปแล้วได้เกิดใหม่ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแล้วถ้า พระคุณเจ้าไม่เผาต่อไปเนี่ยมันก็จะไว้เผาพระคุณเจ้าเพราะมันจะลก เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เออบังสุกุลเป็นเนี่ยหมายถึงว่าเรากลับร้ายกลายเป็นดี ต่อชีวิตจะตายเขาเราก็ต้องเผาเขาด้วย เขาเรียกว่าตายหลอก เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะถ้าถามว่าไอ้เจ้ากรรมนายเวรมันโง่ขนาดนั้นเลยจ๊ะ นะว่าไอ้โอ้คนนี้มันตายจริงหรือตายเทียม แต่มันเป็นพิธีการเป็นพิธีกรรมอย่างหนึ่ง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ มีผลหรือไม่ คำว่าไสยศาสตร์นี้มีผลหรือไม่ นะ มีผล เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ นะ มันมีผล นะ มีพลังมีกำลังอย่างหนึ่ง ที่ให้ผล แต่ต้องทำให้เป็นถูก ทำให้ถูกคืออย่างไร คือสร้างให้เป็นกุศล นะ มาถวาย นะสร้างบุญอุทิศบุญ นะ คนที่บังสุกุลเป็นบังสุกุลตายแสดงว่าเรานั้นพร้อมแล้วที่เราจะตาย นะ แม้เราจะเป็นในขณะนี้ต่อไปในภาคหน้าเราจะต้องตายหรือเปล่าจ๊ะ แต่การบังสุกุลเป็น นะ แสดงว่าเราได้ตายแล้วเพิ่งกลับมาเกิดใหม่นั่นเองมันเป็นการแก้เคล็ดอย่างหนึ่ง หืม ของไสยศาสตร์
ก็ไม่ต้องจดใส่สมุดไว้เขาก็เผาแล้วนะครับ
หืม
เผาไป เผาไป บางคุณตายแล้วคุณก็ต้องไป
เออถ้าพระคุณเจ้าเล่นแชร์ก็ต้องจดไว้ เดี๋ยวจะจำไม่ได้ นะ นั้นบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายก็ต้องเผาทั้งนั้นคือต้องตายทั้งนั้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อืม เออและการที่โยมเอาลง นะศพมาเนี่ย ให้คนเขาถวายลงศพ ก็เป็นอานิสงส์อย่างหนึ่งเข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ อานิสงส์ให้คนนั้นเขาได้นึกถึงมรณานุสติ อานิสงส์อย่างที่เข้าใจก็คือ นะเราได้ต่อชีวิต แล้วก็ยังได้ทำบุญทำทานอุทิศ กับคนที่เขานั้นได้ตายลงไปเขาได้มาใช้ลงจึงได้เป็นทาน อย่างหนึ่ง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ
เข้าใจค่ะ
เพราะโลงเนี่ยอุปมาเหมือนบ้านหลังหนึ่ง การให้ที่อยู่อาศัยเนี่ยก็ให้ทุกอย่างเหมือนกัน เข้าใจเข้าใจหรือเปล่า โลงนี่คือบ้านหลังสุดท้าย แม้โยมจะอยู่ คฤหาสน์ใหญ่โตเรือนใหญ่โตเพียงใด ที่โยมของนอนก็มีอยู่ประมาณนี้แหละจ้ะ นะ ไม่กว้างไปกว่านี้ ใช่หรือเปล่าจ๊ะ หรือใครมีโรงใหญ่กว่านี้ มีไหมจ๊ะ เออ ใครมีอะไรจะถามอีกหรือเปล่า
ปู่คะแล้วโลงศพทำไมทำไมถึงมีอานิสงส์อานิสงส์ที่สะเดาะเคราะห์และต่อชะตาได้อะคะ
ความตายเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ความตาย นะคือการเปลี่ยนสถานะ ความตายยุติทุกอย่างได้ เช่นกูไม่ชอบมึงกูก็ฆ่ามึงไม่เห็นหน้ามึงอีกต่อไป แต่ความเป็นจริงในหลังโลกวิญญาณมึงก็ต้องกลับมาฆ่ากันอีก นะแสดงว่า แค่ มีอานิสงส์ชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นเอง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าอุปถอุปมาก็เหมือนนะ เป็นยาล้างแผล ไม่ให้ติดเชื้อ แต่ถ้าเราไม่รักษาไว้อีก นะ มันจะเกิดขึ้นอีกหรือเปล่าจ๊ะ ลัคนาราศีมนุษย์ทั้งหลายใจมนุษย์วิบากกรรมนั้น นะ ต้องวนเวียนอยู่ตลอดหรือเปล่า จิตมนุษย์คิดดีคิดชั่วอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ ดังนั้นการที่จะสิ้นกรรมก็คือต้องลงมือปฏิบัติ บุญที่แท้จริงคือการตัดเวรตัดพยาบาทละอกุศลตั้งหาก สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเป็นเพียงแค่ภายนอก ที่ทำให้เรานั้น รู้สึกสบายใจ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เหมือนสวดมนต์เนี่ย สวดแล้วรู้สึกว่ามันมีความสงบมันสบายใจดีไหมจ๊ะ นะ นั้นคำว่าอานิสงส์อันใด อานิสงส์คือผลที่จะตามหรือที่จะได้ผล ที่จะเกิดขึ้นกับจิตใจ นะ ชื่อว่าทำความดีแล้วจึงว่าเป็นบุญเป็นกุศลทั้งนั้น ทำให้เรารู้สึกสบายใจ นั้นความตายทั้งหลายเหล่านี้เป็นการเปลี่ยนสถานะ นะ เมื่อเรานั้นได้เข้าถึงความตาย นะเคราะห์กรรมทั้งหลายก็จะเบาบางลง เพราะจะทำให้เรามีสติมากขึ้น คลายจากความโลภความโกรธความหลงได้มาก ขึ้นไม่มากก็น้อย ใครระลึกถึงความมรตายความมรณสตินี้ จะทำให้ความโลภความโกรธความหลงนั้นเบาบาง แต่บางคน เห็นคนตายเพียงภายทั้งหน้าเห็นใกล้ตัวคนที่ตายเพียงภายหน้า แม้ไม่เห็นโลง เขาก็จะไม่รู้สึก นะในสำนึกในบาปกรรมนั้น เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ถ้าความตายนั้นไม่มาคืบคลานถึงเขาเอง บางคนยังไม่เห็นคนตาย เพียงแค่เห็นโลงก็เกิดสติมีมรณะสติขึ้นมา มีความละอาย มีความเกรงกลัวต่อบาป แสดงว่าการเห็นโลงนี้มีอานิสงส์หรือไม่ สำหรับคนที่มีจิตที่เป็นกุศลเท่านั้นเอง แต่จิตที่ไม่มีกุศลที่เป็นอกุศล มีผลกับบุคคลนั้นหรือไม่ ต่อให้มี โลงอีกสักร้อยใบ นะ ก็ไม่พอใส่กับคนที่มีจิตใจที่ชั่วช้า ที่จะไม่สามารถ ละความโลภความโกรธความหลงเขาได้เลย แสดงว่าคนที่มีจิตที่เชื่อ อานิสงส์เกิดไหมจ๊ะ นะ ถูกต้องเราเชื่อในสิ่งใดย่อมมีอานิสงส์แน่นอน คนที่เขาไม่เชื่อเขาบอกว่าแก้ไม่ได้ ไม่ต้องสะเดาะไม่ต้องทำอะไร นั่นแหละเพราะเขาไม่มีความเชื่อ เขาจึงไม่เข้าถึงในสิ่งนั้น การที่เราไปทำบุญทำบังสกุลเป็นทำบังสกุลตาย เพื่อสะเดาะเคราะห์ให้จับเข้ากรรมนายเวรดวงวิญญาณที่จะมาคอย นะไปเรียกว่ากรรมมาตัดรอนก็ดีเนี่ยเราได้ฝากบุญกับพระรัตนตรัยนั่นเอง ก่อนที่เรานั้นจะไปบังสกุลเป็นบังสกุลตายให้เรานั้นไปรับศีลในสรณคมซะก่อน อย่างน้อยถ้าเราตาย เราก็ตาย นะ ไปสุคติภูมิ แต่จงจำไว้ว่าคราใดเมื่อเราไปรับ ศีลรับไตรสรณคมจากพระคุณเจ้าและได้อุทิศถวายลงก็ดีร่วมบุญลงศพก็ดี นะ แล้วบังสุกุลเป็นบังสุกุลตายแล้วก็ได้เป็นการต่อชีวิต อุปมาเหมือนอานิสงส์ไป เติมน้ำมันตะเกียงนั่นแหละ ที่เราไปเติมน้ำมันตะเกียงไปเติมเพื่ออะไร ไปเติมอะไรจ๊ะ
สว่าง
เออไปเติมสติ เราไปเติมแสงสว่างนั่นแหละ นะ เออเพื่อให้สติตัวนี้มันเกิดขึ้นมาคนที่มีสติเนี่ยจะมีสติไปทางที่ดีหรือไปสติที่ชั่วนะ
ดี
เออ ก็ต้องเข้าถึงคนที่เขามีศรัทธามีความเชื่ออีกเหมือนกันไหมจ๊ะ ถ้าเขาไม่เชื่อว่าไปการไปต่อไปเติมน้ำมันตะเกียงนี้จะทำให้เขานั้น มีชีวิตที่ดี นะพ้นจากเคราะห์ภัยเนี่ยถ้าเขาไม่เชื่อเนี่ย นะเขาจะไปเติม นะ ให้ไฟเนี่ยมันลุกโชติช่วงชัชวาลเพียงใดเนี่ย มีอานิสงส์ไหมจ๊ะ ฮะ มันก็หาอานิสงส์ไม่ได้ เพราะเขาแล้วไม่ได้มีศรัทธา แท้ที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นการถวายโลงศพถวายผ้าบังสุกุล หรือเติมน้ำมันตะเกียง ล้วนแต่เป็นอุบายทั้งหลายให้เรานั้นเข้าถึง ธรรมแห่งความสงบแห่งจิต เมื่อเราเข้าถึงธรรมสงบแห่งจิตแล้ว เราจะเข้าถึงสติ เข้าถึงบุญกุศล เมื่อจิตมันเป็นบุญกุศลแล้วนั่นแหละเคราะห์กรรมอันใดที่ว่าหนักก็ดี นะก็จะเบาบางได้ไอ้ที่เบาบาง อ่ามันก็โมโมฆะกรรมกันได้ อย่างนี้เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ เพราะการที่โยมไปบังสุกุลนะ ไปถวาย นะ ในอาราธนาศีลกับพระรัตนตรัยกับพระคุณเจ้า เป็นบุญหรือเปล่าจ๊ะ ฮะ อ่าเมื่อเป็นบุญแล้วโยมได้อุทิศบุญหรือเปล่าจ๊ะ ฮะพระเขาได้ยะถาให้พรโยมหรือเปล่า โยมได้โมทนากับเทพเทวดาเขาหรือเปล่า ฮะเราได้ไปอโหสิกรรมไหม นั่นแหละจ้ะมันเป็นพิธีตัดกรรมอย่างหนึ่ง แต่มันตัดแค่ดอก แต่มันไม่ได้ตัดที่ต้นทุน เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะแต่คนที่มาตัดที่ต้นทุนคือมาเจริญกรรมฐาน นะมาเจริญสติปัฏฐานสี่ มาเจริญภาวนาเรียกตัดที่ต้นทุน ตัดทุนมากๆเนี่ย ดอกนี้เบาบางไหมจ๊ะ แต่โยมที่ไปทำอย่างนั้นเรียกว่าใช้ดอกเฉยๆเมื่อใช้ดอกเฉยๆแล้วเนี่ยไอ้เจ้าหนี้โยมเนี่ย มันจะส่งคนมาทำร้ายโยมไหมจ๊ะ มันบอกว่าโยมเป็นลูกหนี้ที่ดี ที่มันจะมาทำร้าย นะกลับกลายเป็นมิตรไหมจ๊ะ ฮะ มึงช่วยตอบหน่อยสินะมึงโยมจะได้เข้าใจในธรรม นะธรรมจะได้มีรสมีชาติขึ้นมา ทำอะไรก็ตามถ้าไม่ยกอุปมาขึ้นมาให้โยมเข้าถึงในทางโลกมันก็ยังไม่กระจ่าง ฉะนั้นการที่โยมไปทำบุญแบบเหล่านี้มันเป็นการตัดแค่ดอกแต่ไม่ได้ตัดที่ทุน นะทุนเขาเรียกว่าอะไร ฮะเออที่ตัดที่ต้น ไอ้ที่โยมไปตัดอย่างนี้เรียกว่าตัดที่ใบกิ่งก้านบ้าง เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ แต่โยมเป็นลูกหนี้ที่ดีเนี่ยเจ้าหนี้เขาจะสั่งคนมาทำร้ายโยมหรือเปล่า เออก็เหมือนเจ้ากรรมนายเวรเนี่ยถ้าเขามีแรงขาอาฆาตพยาบาทมากเนี่ย นะเมื่อโยมเนี่ยสร้างบุญกุศลให้เขาเนี่ยเขาก็อ่อนกำลังลง เข้าใจอย่างนี้ไหมจ๊ะเมื่ออ่อนกำลังลงเขาจะมาตัดรอนเราเนี่ยทีเดียวเนี่ยได้หรือเปล่าจ๊ะ เขาก็ไม่มีกำลัง หืม อ่าอย่างนี้ ดังนั้นการที่โยมไปทำแบบนี้แล้วเท่ากับว่าเรานั้นตัดดอก ส่งดอกให้เขาคือส่งบุญ นะเมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว นะ มันก็สามารถไกล่เกลี่ยกันได้ออมชอมกันได้ นะเราก็สามารถมีโอกาส นะสร้างคุณงามความดี นะแต่การที่โยมมาสร้างกรรมฐานมาเจริญวิปัสสนาญาณมาฟังธรรมมาปฏิบัติเนี่ย นะหรือศีลอุโบสถเนี่ยเขาเรียกว่า มาตัดกรรมที่ต้นเหตุ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ การตัดกรรมที่ต้นเหตุอย่างนี้ ไม่ว่าโยมจะเจอเวทนา สิ่งการใดก็ตามที่เรียกว่าทนสิ่งที่ทนได้ยากนั่นแหละเขาเรียกว่าดอก เรียกว่าผลที่เราต้องเจอ เมื่อใดเราดับเหตุมันได้คือต้นตอของทุกข์ ถามว่ารากเหง้าเนี่ยดอกมันจะมีอีกต่อไปหรือไม่ ภพชาติจะมีอีกต่อไปหรือไม่ความเกิดความแก่ความเจ็บความตายจะมีอีกต่อไปหรือไม่ จะมีใครมาตามทวงหนี้โยมอีกหรือไม่ ความไอ้เจ้าหนี้ที่แท้จริงก็คือความเกิดความเจ็บความตาย นี่แหละเขาเรียกว่าหนี้ เข้าใจหรือเปล่าจ๊ะ ที่เราหนีมันไม่ได้ เราจะไปอยู่โลกไหน ยอดภูเขาใดก็ตาม สูงเทียมฟ้า หนีได้ไหมจ๊ะความแก่ ความเจ็บเนี่ย ต้องเจอไหมจ๊ะ ความตายนี่ต้องเจอไหมจ๊ะความพลัดพรากต้องเจอไหมจ๊ะ นี่แหละเขาเรียกว่าหนี้ บุคคลทั้งหลายได้เป็นหนี้ของพญามัจจุราชแล้วคือไม่สามารถหนีเงื้อมือพญามุจจมัจจุราชไปได้แสดงว่าพญามัจจุราชนี่ ร่างกายเขาต้องใหญ่หรือเปล่า ฮะเขาถึงได้จับเราได้ตลอดเวลา หืม เปล่าเลยพญามัจจุราชเขาไม่ได้ทำอะไรเลย มันเป็นเพียงสัญญาต่อกัน ว่าถ้ามึงเกิด มึงก็ต้องตายนะ มึงต้องแก่ มึงต้องชรานะ มึงต้องมีความพลัดพรากนะ มันเป็นสัญญาใจกัน นั่นคือสังขาร สังขารนี้มันเป็นของพญามัจจุราชที่เขาหล่อหลอมมาเป็นอเนกชาติ มันเป็นสัญญา มันเป็นธรรมชาติ บุคคลใดเกิดมีสังขาร ย่อมมีทุกข์ มีความแก่มีความชรา เป็นธรรมดา แสดงว่านี่มันเป็นสัญญาใช่หรือไม่ โยมตอนจะเกิดโยมทำสัญญามาไว้แล้ว บางคนก็ทำสัญลักษณ์บ้าง นะปานเขียวปานแดงบ้างบางคนก็มีจูสองอันสามอันบ้างก็มี นะมีหำบ้าง นะ นี่คือสัญญา